สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจากวิชา GE Section 1161 นะคะ วันนี้พวกเราจะมาทำโครงการรับบริจาคขวดจากพวกเราชาวมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ โครงการของเราชื่อ
ของขวดสร้างเพชรค่ะ วันนี้นะคะพวกเราสองคนเป็นตัวแทนของกลุ่มมารับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ
ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังทำโครงการรณรงค์รับบริจาคขวดนะคะ
ครับ
รู้ไหมคะว่าสร้างประโยชน์ได้มากมาย
จริงๆก็พอรู้อยู่บ้างนะครับแต่ก็
ค่ะ
ตอบว่าไม่รู้ดีกว่าเนาะเพื่อจะได้ข้อมูลที่แน่นอน
ค่ะ ก็เราจะนำขวดที่ได้นะคะ ไปรีไซเคิลแล้วก็เอาไปขายตามโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เราจะวางจุด รับบริจาคนะคะ ที่ตึกนิเทศตามสถานที่ต่างๆที่จัดไว้นะคะ คิดว่าจะร่วมมือกับโครงการของเราไหมคะ
สำหรับผมแล้วนะครับผมก็น่าจะให้ความร่วมมือไม่ใช่สิต้องให้ความร่วมมือครับเพราะว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจมากครับก็
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ยังไงก็ ครับเดี๋ยวจะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ให้ครับจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้อีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเรากำลังทำโครงการรณรงค์รับบริจาคขวดนะคะจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ
ค่ะ
ขอให้
ค่ะ
เราจะวางกล่องบริจาคไว้จุดต่างๆนะคะทั้ง
อืม
โรงอาหารตึกนิเทศ แล้วก็โรงอาหารกลาง
ค่ะ
อยากให้พี่ฝ้ายช่วย รณรงค์ช่วยพวกเราหน่อยนะคะ
ค่ะก็คือว่านะคะอยากจะบอกว่าในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเห็นขวดพลาสติกเกลื่อนกลาดเลยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ที่ ใช้แล้วไม่ทิ้งหรือไม่เก็บอะไรอย่างเงี้ยก็ยื่นแบบว่าขอเวลาสักนิดนึงนะคะ เก็บขวดเนี่ยมาให้น้องๆเขาเพื่อที่น้องๆเขาเนี่ยจะได้ไปทำประโยชน์ต่อสังคมอีกต่อไปเป็นการช่วยประเทศชาติด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ฝ้าย
ขอบคุณค่ะ
ช่วยกันวัดไม่ได้แล้วเนี่ย
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับผม
ตอนนี้กำลัง มัดลูกโป่งครับมัดยากมาก ลูกโป่งหาอะไรก็ไม่รู้
เพื่อ เพื่ออะไรฮะ
เพื่อ ความน่ารักเพื่อความน่ารักเพื่อความน่ารักของ ไอ้คนคิดเขาอะ
คนคิด <laughs> คนคิดครับ
ถ้าวิดีโอนี้ไลค์ถึงแสนไลค์ <laughs> ล้อเล่น
เฮ้ยฮะ
จานให้คะแนนผม50เต็มนะครับ50เต็มนะครับ เขียนลูกโป่งถ้าวิดีโอนี้ไลค์ถึงแสนไลค์พ่อกลับมานะเฮียแอดมินต้องบอก เฮ้ยกูจะไม่แชร์เพราะสงสาร
เราจะไปกันแล้วนะคะที่จุดของเราค่ะ ตึกแรกก็คือตึกนิเทศนะคะ ไปกันเลยค่ะ มารถกันนะคะ เราเจอขวดหนึ่งด้วย ขอขวดให้เรานะคะ ขอขวดให้เรานะคะ
ชีวิตคือการเดินทาง
เราจะไปดูกล่องรับบริจาคของเรานะคะ ที่บริเวณตึกนิเทศศาสตร์นะคะ ว่าจะได้ผลตอบรับมากน้อยแค่ไหน หลังจากที่เราวางไว้แล้ว หลังจากที่เราวางไว้แล้วนะคะ ตรงโรงอาหารตึกนิเทศนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ละอย่าง จะขัดจะเคืองกันบ้างไม่สำคัญ ลูกไม้มันคนละต้นก็คนมันคนละคนแต่หล่นลงเรือลำเดียวกัน
ขอขวดให้เรานะคะ
เบาเราไม่กลัวสักอย่างจะล้มจะลุกกันบ้างมันก็คงต้องช่างมัน ไม่ได้
ตอนนี้นี่การเดินขบวนครับผม ไป เดินลง รับบริจาคขวดครับ
ชีวิตก็เป็นตอนตอน มีเย็นมีร้อนมีฝนฝนกันไป พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ยังไงยังไงเราก็ไม่ถึงกัน ถึงเราจะคิดกันคนละอย่าง จะขัดจะเคืองกันบ้างไม่สำคัญ ลูกไม้มันคนละต้นก็คนมันคนละคนแต่หล่นลงเรือ เหมือนอะไรที่มีความหมาย คล้ายว่าเราจะขาดไม่ได้
ต่อไปเป็นปฏิบัติการขอขวด เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสองคนนี้เขาจะขอขวดได้หรือเปล่า
ขอขวดนะครับ ขอบคุณครับ
ฉันต้องขาดเธอไปแล้วฉันจะอยู่ยังไงมันคงลำบากรู้ไหมเธอเป็นเหมือนออกซิเจนถ้าเธอเดินห่างกันไปมันคงจะอันตรายเหมือนว่าอากาศขาดหายเธอเป็นเหมือนออกซิเจน รักต้องมีให้กันเสมอ น้อยเกินไปไม่ดีนะเธอ โอ้บอกรักทุก
ครับ หลังจากที่เราได้อธิบายโครงการขอขวดสร้างเพชรให้กับ ป้าแม่บ้านเขาฟังแล้ว เราอยากจะรู้ว่าเขารู้สึกกันยังไง เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณป้าประนอมนะครับผมอยากทราบว่าทางที่เราเล่าไปเรื่องของขวดสร้างเพชรนะครับว่าคิดว่าความรู้สึกป้าตอนนี้คิดว่าโครงการเราดีไหมเหมาะสมไหมอะไรเงี้ยครับ
ป้าคิดว่าดีนะลูกนะที่ทำแบบเนี้ยหนึ่งมหาวิทยาลัยเราก็สะอาดสองหนูก็ได้ช่วยป้าแล้วก็ช่วยมหาลัย
ครับ
ให้สะอาดยิ่งขึ้น
ครับ
ครับ
แล้วโครงการอันเนี้ยป้าคิดว่า
ครับคิดว่าแบบถ้ามีแบบนี้ทุกๆปีแบบว่าทุกๆแบบทุกๆปีอะไรอย่างงี้ป้าว่ามันจะดีไหมครับทำให้
ดีจ้ะมันได้รณรงค์แล้วก็เด็กรุ่นหลังรุ่นน้องมาเขาจะได้รู้ว่าการเก็บขยะเนี่ยนะของเรามันสะอาดแล้วเราก็จะได้
อ๋อ
คือได้ผลจากการเก็บของนี่ด้วยลูก
ครับผม อีกอย่างหนึ่งคือโครงการที่พวกเราทำขึ้นมาเนี่ยครับเพราะว่าเห็นว่าโลกอ่ะโลกร้อนนะครับป้าที่ผมบอกแล้วนะคิดว่าแบบป้าคิดว่ามันช่วยได้ไหมอะแบบว่าถ้าแบบไม่มีขยะไม่มีพลาสติกอะไรอยู่แบบเนี้ย
จ้ะ ช่วยได้เยอะเลยลูกช่วยได้มากเลยจ้ะ
มันช่วยได้ นะครับ ครับผม แล้วมีอะไรจะเพิ่มเติมไหม
ก็โอเคครับขอบคุณป้ามากเลยครับ
ครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากป้ามากครับผมป้าประนอมครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ พวกเรานะคะจากวิชา GE นะคะ พวกเรากลุ่ม 4 นะคะทำโครงการชื่ออะไรนะคะ ขอขวดสร้างเพชร ค่ะ จากที่เราได้ทำโครงการของเราบริจาคขวดมาเป็นเวลานานนะคะ แล้วนี่คือตัวอย่างที่ ส่วนหนึ่งนะคะสำหรับเวลา 1 อาทิตย์นะคะ เราได้ทำป้ายติดไว้ตามโรงอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงอาหารนิเทศนะคะโรงอาหารวิศวะ หรือว่าโรงอาหารกลางนะคะ แล้วเราก็จะนำขวดไปขายเพื่อที่จะนำเงินที่เราได้จากขวดเนี่ยไปซื้อของมาตอบแทนแม่บ้านหรือว่าพี่รปภนะคะ ที่ในบางครั้งนักศึกษาอาจจะทำกิริยาไม่ดีหลายครั้งที่เราไปทำแบบสำรวจอะไรเงี้ยค่ะเราอาจจะทำให้เขารู้สึกแย่แล้วมองเราในแง่ลบเราอยากให้เขารู้สึกดีๆกับเราบ้างอะไรเงี้ยค่ะ คิดว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้จะช่วยให้เขา ได้ ทำให้เขารู้สึกดีได้ไม่มากก็น้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเอาขวดไปขายนะครับ
ไอ้คนอย่างฉัน ดูหิ่งห้อยตอนกลางวัน กินข้าวต้มปลากับมะม่วงมันทำให้ฉันดูดีมีสไตล์
ใส่กางเกงกลับหลัง รองเท้าสองข้าง
วันนี้เราก็ได้ตังค์มาแล้วนะคะ
สุดปรีสุดซีดคิดว่าแนว
ชักแม่น้ำทั้งสี่ห้าสายปิงวังยมนาคหรือแม่น้ำนายมาอธิบายตายอย่างไรเธอก็ไม่เข้าใจ
คิดนอกกรอบมากมายเปิดตำราดูแล้ว อาจารย์แนะแนวำให้ไปบวชใครไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แค่เธอ get ฉันก็โอเค ลาลาลา เออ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 ลาลาลานั่นก็สุดยอดแล้วแค่เพียงเธอ get ฉันก็โอเค